สวัสดีค่ะสำหรับชาวลัคนาราศี พิจิกนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาใช้พลังงานไพ่ทำนายดวงชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะเป็นพลังงาน แบบโดยรวมนะคะแบบ general reading นะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะถ้าหากพลังงานไปตรงกับท่านใดแล้วมีแต่เรื่องที่แบบว่าดีๆหรืออาจจะมีข้อวิธีเสนอแนะอะไรเป็นแนวทางเอาไปปรับใช้ได้ฟ้าก็ยินดีนะคะ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์ชะตาของผู้ที่ อยู่ในลัคนาราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 กันนะคะว่าดวงชะตาของท่านในเรื่องของการงานการเงินความรักเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะถ้า ในดวงของการงานสำหรับบางท่านนะคะที่ท่านเป็น พนักงานประจำเป็นลูกจ้างบริษัทหรือเป็นทำงานอยู่ในองค์กรใดๆที่ท่านทำอยู่ในขณะนี้นะคะ ค่ะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ท่านนะคะจะมีโอกาสนะคะที่อาจจะแบบว่า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับ ในเรื่องของรายได้นะคะท่านจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะคอยให้ความเมตตาช่วยเหลือท่านในเรื่องของด้านการงานนะคะท่านจะมีโชคดีในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาในสายการงานที่ท่านทำอยู่นะคะ และท่านใดที่มองหางานใหม่นะคะท่านก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้งานที่ท่าน ต้องการในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะท่านก็ขอเพียงแต่ให้ท่านมุ่งมั่นเนอะมีความตั้งใจมีความพยายามท่านจะสมหวังสำเร็จในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ และแน่นอนค่ะสำหรับท่านที่มองหางานหรือคิดจะสมัครงานในเดือนกุมภาพันธ์คือเหมือนกับว่าบางท่านบางรายเนอะก็อาจจะใช้ชีวิตแบบว่างๆมาช่วงหนึ่งทีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ท่านก็คิดว่า เราเนี่ยอยากจะสมัครงานหางานทำเราจะได้ไหมนะได้ค่ะบอกเลยตามพลังงานหน้าไพ่ดีมากๆก็คือคุณจะได้งานค่ะท่านใดที่สมัครเดินทางหางานอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะช่องทางไหนถ้ามีโอกาสได้งานสูงมากๆเลยนะคะขอให้ท่านอดทนนะคะและท่านก็ดำเนินชีวิตไปในตามที่ท่านคิดไว้ท่านจะสมหวังทุกประการนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่เป็นหัวหน้างานนะคะเป็นผู้บริหารงานและ คือในตำแหน่งหน้าที่องค์กรใดๆหรือสถานที่ใดก็แล้วแต่ที่ท่านทำอยู่ณขณะนี้ สิ่งที่ท่านผ่านมาเหมือนกับว่าอาจจะมีแบบ ลูกน้องบริวารใต้บังคับบัญชาอาจจะติดขัดปัญหาเหมือนอาจจะแบบไม่ค่อยได้ความร่วมมือเท่าไหร่นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ท่านจะได้รับความร่วมมือจากลูกน้องบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านจะให้ความเคารพนับถือและให้การช่วยเหลือ ท่านในเรื่องสายงานที่ท่าน ทำอยู่ให้แบบว่าราบรื่นไปได้ด้วยดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะนะคะท่านก็ไม่ต้องกังวลเลยเนาะ สำหรับท่านที่ทำกิจการธุรกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาอาจจะดูนิ่งๆทรงๆในเดือนกุมภาพันธ์นั้นเนี่ย ท่านจะมีการขยับขยายนะคะกิจการงานของท่านที่ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำมา บุกบั่นนะคะบากบั่น มาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านจะ สมหวังค่ะก็คือเหมือนกับว่าที่ตั้งเป้าไว้ว่าเอ๊ะจะสำเร็จไหมนะ เป้าที่วางไว้ค่ะที่ท่านคิดไว้ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะท่านจะสมหวังในเป้าหมายในธุรกิจการงานนั้นๆท่านจะสมหวังในเดือนกุมภาพันธ์ อย่างแน่นอนค่ะสำหรับบางท่านบางรายเนาะ ค่ะแล้วก็สำหรับในด้านของเรื่องของการเงิน นะคะการเงินเนี่ย ในบางท่านบางรายที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการเงินที่ติดขัดเนาะเพราะว่าอาจจะต้องแบกภาระ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับบางท่านบางรายอาจจะต้องช่วยทางบ้านทางครอบครัวนะคะอะไรอย่างเงี้ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยท่านจะมีหนทางมีช่องทางการเงินของท่านจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะจากที่ปัญหาหนักๆมาในเดือนกุมภาพันธ์ท่านจะเบาบางลงภาระของท่านจะเบาบางลง สำหรับบางท่านบางรายที่ทำสินเชื่อกู้แบงค์นะคะกู้ธนาคารแล้วอยากจะให้ผ่านเหมือนกับว่าจะได้ให้มีการเงินใช้สอยที่คล่องตัวเพิ่มมากขึ้น ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับบางท่านบางรายนะคะที่ไม่ติดแบล็คลิสต์เนาะอะไรเงี้ยตรงตามเกณฑ์ของธนาคารท่านจะมีโอกาสสมหวังมากๆเลยค่ะในเดือนกุมภาพันธ์ยินดีด้วยนะคะท่านจะได้มีการเงินที่คล่องตัวมากขึ้นนะคะ สำหรับท่านที่เป็นนักลงทุนหาโอกาสทางด้านการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะท่านมีโอกาสลงทุนผู้ร่วมหุ้นร่วม ผู้ที่จะเข้ามาร่วมหุ้นนะคะในด้านการเงินหรือท่านจะเอาการเงินของท่านเนี่ย ไปลงทุนหาโอกาสช่องทางการเงินเพิ่มมากขึ้นท่านมีโอกาสสมหวังประสบความสำเร็จในเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนค่ะแต่ข้อเสนอแนะจากพลังงานไพ่ก็เหมือนกับจะบอกว่าขอให้ท่าน มีสติให้รอบคอบนะคะไม่ว่าท่านจะ ใช้จ่ายใช้สอยอะไรในเดือนนี้ท่านจะต้องมีสติให้รอบคอบมากกว่าเดิมเพื่อกันปัญหาที่ผิดพลาดมาแต่เก่าก่อนนะคะส่วนท่านที่จะลงทุนลงแรงแล้วก็เหมือนจะมี ผู้เข้ามาร่วมหุ้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเงินขอให้ท่าน ดูให้ดีนะคะว่าผู้ที่เข้ามาเนี่ย น่าเชื่อถือมากเพียงใดนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เกิดข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะคะเพราะว่าในเดือนนี้เกณฑ์ชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในด้านการงานการเงินบริวารดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าก็แค่ขอติงในเรื่องของต้องมีสติให้รอบคอบมากขึ้นใช้จ่ายใช้สอย <laughs> ใช้จ่าย เงินนะคะอย่าง มีสติเนาะก็จะได้ไม่ขัดสนนะคะเหมือนที่ผ่านมา ทีนี้เรามาเรื่องของเกณฑ์ความรักค่ะแน่นอนเลยค่ะ ชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะเป็นหญิงและชายจะมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามมากนะคะจะมีทั้งหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่หนุ่มต่างชาติต่างภาษาต่างแดนต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างอำเภอมาให้ความ เหมือนกับเข้ามาจีบคุณให้ความสนใจคุณแม้กระทั่งมีคนที่แบบว่าเป็นลักษณะพ่อม่ายเพิ่งหย่าร้างมาก็ให้ มีความสนใจในจะเข้าแบบเหมือนมามอบความรักความสนใจให้กับคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะคุณค่อนข้างเสน่ห์แรงนะคะ สำหรับคนโสดบางท่านบางรายเพิ่งโสดมาหมาดๆเหมือนกับว่า คือบางท่านบางรายเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ มาก็มีถึงได้มาแบบโสดในเดือนกุมภาพันธ์พอดีนะ <laughs> บางท่านบางรายนะคะไม่ใช่ทุกท่าน และบางท่านบางรายก็เหมือนกับเพิ่งหย่าร้างมาก็มีแต่ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยถึงแม้ว่าท่านจะเอ้ยเพิ่งเลิกมาเบื่อไม่อยากเจอแต่ก็จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณนะคะมีบุคคลเข้ามาขายขนมจีบแล้วคนที่จะเข้ามาจีบพวกคุณโสดในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ค่อนข้างเป็นคนที่มีนิสัยดีนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณลองเปิดใจดูนะคะแล้วก็เรียนรู้กันไปสามารถเรียนรู้แล้วก็ คือเขาเป็นคนดีอะค่ะฟ้าก็แนะนำเนอะถ้าคุณถูกใจแล้วก็เรียนรู้ทำความรู้จักกันไปเนอะจะได้ คลายเหงานะคะสำหรับคนโสดเนอะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆนะคะส่วนสถานะไม่ชัดเจนนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยคุณมีโอกาสที่จะ สานสัมพันธ์ ไปถึงขั้นเป็นแฟนกันได้นะคะ หากท่านเพิ่งเริ่มคบกันท่านก็มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้แบบเรื่อยๆแล้วก็ค่อนข้างมั่นคงนะคะ ส่วนท่านที่มี คู่ครองคนรักเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเหมาะมากเลยค่ะสำหรับเดือนแห่งความรักท่านจะมีความรักที่อบอุ่นละมุนละไมในภายในครอบครัวนะคะมีความเกื้อกูลช่วยเหลือกันนะคะ ภายในครอบครัวเป็นอย่างดีสำหรับบางคู่บางท่านบางคนที่อยากมีบุตรในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดีใจด้วยนะคะท่าน มีโอกาสที่จะมีบุตรค่ะ ค่ะสำหรับราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นี้ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีหลายเรื่องมากๆเป็นเรื่องที่โชคดีมากเลยค่ะจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างถ้าสิ่งไหนที่เป็นพลังงานตรงกับท่านและเอาไปปรับใช้ได้ฟ้าก็ยินดีนะคะก็ขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักในทุกๆเรื่องเลยนะคะก็ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ